มาแล้วค่ะ ความจริงจากปากแน็กชาลีเลิกกามิน ถูกหลอก 30 ล้านจนหมดตัว จ่ายค่าปรับมหาศาลแทน เรียกได้ว่าจบไม่สวย แถมโดนทัวร์ลงทั้งสองฝ่าย แน็กชาลีและจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีใต้ ล่าสุดฝ่ายหญิงกลับบ้านเกิด และออกมาโต้ในส่วนที่ถูกพาดพิงรุนแรง ทางเรื่องท้อง หอบเงินหนี คนไทยหลอกง่าย และทำบ้านแน็กชาลีไฟไหม้ ล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลและความจริงออกมาจากฝั่งของแน็กชาลี ขอแก้ความเท็จด้วยความจริงทีละข้อดังนี้ 1. กามินทำบ้านไฟไหม้เพื่อขโมยของ ไม่มีการขโมยใดๆทั้งสิ้น 2. กามินหลอกเอาเงินแน็กชาลีจนหมดตัว 30 ล้านบาท ความจริงก็คือไม่ถึง 30 ล้าน เป็นค่าจ้างทำงานที่ลูกค้าทยอยจ่ายเป็นงวด แต่ชาลีมีน้ำใจ ควักเงินส่วนนี้จ่ายให้กามินก่อน เงินค่าจ้างถึง 30 ล้าน และชาลีไม่ได้หมดตัว แต่บริษัทขาดสภาพคล่อง ส่วนทรัพย์สินชาลียังมีอสังหาริมทรัพย์ แต่ยังไม่ได้ขาย 3. กามินท้องไปทำแท้ง ไม่จริงไม่มีชาลีไม่เคยพูด 4. ชาลีไล่กามินออกจากบ้าน ให้ขนกระเป๋าออกไปเอง ไม่จริง มีการพูดคุยตกลงกันแล้ว ว่ายุติความสัมพันธ์ลงในวันที่ 18 สิงหาคม โดยชาลีให้รถไปส่ง 5. ชาลีต้องจ่ายค่าปรับมหาศาล ไม่จริง สินค้าสัญญาบางตัว สิ้นสุดลงแล้ว เงินจำนวนมากที่จ่ายไปคือค่าจ้างทำงานของกามิน ที่ชาลีดูแลให้ด้วยเงินส่วนตัวของตัวเอง 6. ชาลีไม่รับสินค้าหลายตัว เพื่อเคลียร์ปัญหาค้างคาให้จบ ก่อนที่กามินจะกลับเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นความจริง 7. กามินหึงหวงชาลีก็เป็นความจริง สิ่งที่ชาลีอยากฝากถึงแฟนคลับที่รักชาลีและกามิน 1. ชาลีอยากจบปัญหาแบบ FC ห้ามตีกัน 2. ชาลีไม่ต้องการมีปัญหาใดๆกับกามิน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ 1. เอเจนซี่ที่ดึงคนที่ชาลีใช้เวลาทุ่มเทปลุกปั้นมันมา เป็นการกระทำที่หักหลังไม่ให้เกียรติ และเอาเปรียบกันเกินไป ทุกคนไม่ควรสนับสนุน 2. อย่าเล่นประเด็นเชื้อชาติ เพราะชาลีจะต้องแบกรับปัญหาเวลาเอาน้องๆมาทำงาน 3. ชาลีไม่เคยให้ความสำคัญกับแฟนคลับกลุ่มไหน คนไหนเป็นพิเศษ หรือให้อภิสิทธิ์กว่า ชาลีระวังเรื่องตรงนี้มาก และระวังมาโดยตลอด จึงรักษาระยะห่างเสมอ 4. ชาลีทุ่มเทความรักการดูแลการเงินให้กับกามินจริงๆไม่ขาดตกบกพร่อง และสุดท้ายทุกฝ่ายทั้งชาลีและกามิน และฝั่ง FC ต้องไม่ออกมาพูดกดดัน จนให้ใครต้องออกมาปกป้องตัวเอง ให้ถอยคนละก้าว แล้วทุกอย่างจะจบลงด้วยดี พร้อมกับความทรงจำที่ดี อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายนะคะ